สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศตอนเช้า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  ตอนนี้ก็มาหดผัก อุ้ย คนแห่งแต่ว่าอยากถือกน้ำอุ้ย ผักเกิดยั่งสอดแน่ยั่ง
สอดแน่อยู่ครับ
นี่เมื่อวานมาล้อมไว้เนาะค่ะเนาะนี่ กวางเลย ปลูกเบิ้งคักๆโอ้ย ว่าสิขนพุนมาลงอันนี้จังค่อยมาใส่ที่หลังได้บ่สิลงขึ้นชายนี่ว่าท่านได้ลงอยู่
โอ้ยใส่บ่ได้ดอกกวน
สิท่านกินบ่
ขาดก็บ่มี
นี่หยังเขาขนมาอยู่นั่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งสิไปเบิ้งอีหยังปงแน่ ยาวน้ำมาไก่เด้อ ตอนนี้คันถึงน้ำนี่มีการตีการเกิดขึ้นเลยแหละพี่น้องมันหนาวมันว้าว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 เห็นเขียวเขียวจุ่มจุ่มบ่ค่ะพี่น้อง อย่างน้อนี่เนาะ เห็นแล้วเห็นแล้วสอดแล้วสอดแล้วจ้า เป็นจุ่มเลย บาวีดว่าผักอีหยังสงสัยสิเป็นผักสีลาว เพราะว่ามันลอยมาน้ำหนามโอ้ยนี่แหละคันบ่คุ้มเนาะ เป็นหยัง จุ่มเขากระท้อนแบบจุ่มๆกินนั่นแหละ โอ้ยหดหงป้านี่นะ เพื่องขี่ซาเล้งมาคือบ่หอบมาใส่ โอ้ย ผู้ใดสิว่า เขีย หนาวบ่ ขี่พ้นสวัสด
บ่ครับ
ขี่พ้นสวดก็ขี่โพนแวบยูโร <laughs> หนาวหนาวพี่น้อง แดดกำลังออก นะ บรรยากาศ ธรรมชาติ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งอุ้ยคือจังอัน ทอดเกือบเข่าสวนคือมีมันหยาบหยาบแท้
ก็ถอดว่ามันติดรองเท้า
อ๋อ
มันได้หดน้ำดอก
ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีให้กับลูกไผ่คนนี้ เมญา เบื้องหลังก็คือเมญา <coughs> เฮ็ดให้ถึงเล่าสิบ่ลำบ่รวย เราก็เจียด เราก็แบ่งปั้นให้เนาะค่ะเนาะ เราก็อยากให้สาวเจยว่าอยากปลูกผักปลูกหยังจังสิ นี่แหละณที่ตรงนี้ เราก็หาให้ปลูกผัก บ่แม่นว่า จะเป็นความสำเร็จจากสาวเจยแล้วค่ะเด้อ ผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอกค่ะพี่น้องแล้วเจียดแล้วก็เก็บ ถึงเราสิมีสามีชาวต่างชาติก็ได้ ตั้งแต่ยุคช่วงโควิด งานก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ <coughs> เราก็สานให้ หนาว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  น่าสิถือกาแฟมานำ ซื้อกาแฟป๋องแล้วก็มาดังไผ่รุ่นให้มันห่อน เนาะ
อืม สิแซ่บอยู่ตัวมันว่าอยู่โล
แซ่บตัว คนก็สิคิดว่าแต่ สาวเจ้ย รวย มี สาธุสมพรปากเลยค่ะเด้อ คันบ่ได้เฒ่ายายก็คือสิบ่ได้จังซี่ดอกบ่ได้ปลูกผักบ่ได้มายุ่งดอก <laughs> พ่อปู่แม่ย่า มีหอดเสียงเพลงอันนั้น หนาว เอ้ย ขันเบี้ยผักออกมาย้ายออกมาทางผีทางล้อมไว้ กว้างเลย สวัสดีค่ะ สวัสดียังเป็นทางการเห็นหนังหนาแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเจว่าสิบ่บอกว่าสิบ่กล่าวดอกค่ะ แต่ก็ต้องกล่าวเพราะว่า ว่าสิให้เห็นผักเขียวๆก่อนสิมานั่งพร่ำเพอบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือผู้ใดเฮ็ดให้จังสี่จังสันเนาะค่ะเนาะ ก็เลย มามื้อนี้หนาวๆก็ มันบ่มีอันนี้ <laughs> ก็เลย ได้พร่ำเพอบอก ปลื้มใจอยู่ที่เราเฮ็ดให้ที่เราบ่ทอดทิ้ง ที่เรายัง ดีต้น บ่ดีต้นจังได้ก็เราก็ฮู้อยู่ว่าลูกชาย <laughs> มาแต่หำ <laughs> เราก็เฮ็ดให้สร้างให้แป้งตัว <laughs> อุ้ย เพิ่น มาแต่อีหยัง ฮะ
อิหยัง
มาแต่อีหยัง
มากับรถเหรอเนาะ
<laughs> มันก็หลุดแล้ว
รถเจ้าของก็มีอยู่
เนี่ย รถอีหยังเขามาส่งทิมไว้บ้านนี่ <laughs> ตั้งแต่ขี่โพนแบบแบบ <laughs> โหลดลงคนอีหยังจังโหลดลงเรื่อย <laughs> ซับหน้าผากพี่น้องซะ
ห่วย เลี้ยวหน้าผากมาไก่เด้อพี่น้องกับซ่านดัง ขาดเลยดินี่
โจกมันย่างขาวๆเนาะ
เพราะว่าแล้ว ยูโรหวานผักยูโรเร็ว
วานเลยได้บ่เพิ่น
จักเดียว ว่ามีฝุ่นไหม
วานก่อนบ่เป็นหยัง วานขึ้นสายก่อนพี่น้อง เอาไปละเพิ่น อันนี้บ่
หมองเก่า
นี่นะ
เออนั่นเริ่มจากนั้นแหละ กลางแปลงนั่นแหละ สองซองมันได้แปลงหนึ่งพอดี ยากๆได้ขึ้นใช่
ขึ้นหนาดีว่าขึ้นมันบ่เต็มที่เลย
เปอร์เซ็นต์เกิดมันแค่ 30-40% บ่คือจังอัน โหระพา กะเพราหมู่นี่
มา เพราะว่ากะเพราได้ปลูกยากหูยาก โหระพานี่
เอาอีตู้ว่าไง
นะ เขาเคยอันนี้อยู่
เอาอีตู้เปอร์เซ็นต์เกิดนี่ 80% เลยล่ะ
ไอ้ตูดีนะ
แม่น เรื่องนั้นเฮ็ดนี่
นี่ไง แล้วกะเพราจะอยู่ ข้างใน
ยังเอาฝุ่นมาใส่ที่หลังพี่น้อง เรียกหลายอยู่มื้อนี้
เครื่อง งานเครื่องเอา โอ้ยมีจังไหนนี่แป้นจ่อย อันนี้สิวานเอาเบียร์บะเขือลายเอาไว้ถ้าใส่ลาบเท่า เดี๋ยวปวดโคบ คุณแล้ว
ปลูกง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ
บดจ่อย ซ้ำนี่นะ มุมนี่เด้อเด้อเด้อเพียง เด้อทากะ
มาก
มาแล้วก็หด
ยังเอาฝุ่นมาใส่ แรง
เมียนอยู่ ก็ดังไผ่ผีไงยูโรบ่มีหัวมันจีเนาะ มีมันมาเผาของ หนาวเด้อพี่น้องที่เขา ห่อมานำพกมานำ
เดี๋ยวก็ต้องเก็บตากแดดบ่ได้อันตราย
ข้าวเหนียวมื้อนี้ เมนู ง่ายๆฝ่าวๆเมนูสุกเสริญ เดี๋ยวไปทางอื่น